เปิดของขวัญวันเกิดน้องไซลาส ลูกดิวอริสรา เห็นแล้วแทบช็อกค่ะสำหรับครอบครัวสุดอบอุ่นอย่างดิวอริสรา เซบาสเตียนลี ที่เวลาผ่านไปไม่นานน้องไซลาสลูกชายคนแรกก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วล่ะค่ะ โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดดิวอริสราได้โพสต์ภาพโมเมนต์บรรยากาศวันเกิดของลูกชายลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ที่ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันและระบุแคปชั่นเอาไว้ค่ะ พร้อมกับของขวัญมากมายและซองแดง ซองหนาหลายซองที่ดูไม่หวือหวา แต่อบอุ่นสุดๆค่ะ ซึ่งทางนี้สาวดิวอริสรายังลงรูปคู่กับน้องไซลาสพร้อมทั้งพวงมาลัย และเขียนแคปชั่น กับบทบาทความเป็นแม่เต็มตัวปีแรกให้กับแฟนคลับได้เห็นด้วยกัน อีกทั้งก่อนหน้านี้แอร์ภัณฑิราได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ขอรวบยอดซองของขวัญเลยทีเดียว สองชิ้นไปเลยนะลูก เต้าเสือยิ้มยากสุดหล่อของป้าแอร์ กว่าจะได้เจอกัน เผลอแป๊บเดียวไซลัสก็เริ่มพูด เริ่มกวักมือเรียกป้าได้แล้วล่ะค่ะ